สวัสดีด้วยนะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะ นี่ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรมนี้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ผมทำแล้วแหละอ่ะก็อัดไปเรื่อยๆนะครับ เอาเราจะลากไอ้นี่ออกมาทำเพื่อวะ ขอรีกันนะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับ อันนี้ก็คือกด นี่ตอนแรกตรงนี้คุณไม่ต้องไปปรับอะไรมันทางนั้น ปรับแต่ตรงนี้ครับ เป็นไดรฟ์เก็บไฟล์ที่คุณถ่ายเสร็จนะครับผม ต่อไปอันนี้ครับ คือกดหยุดหรือกดเริ่ม อันนี้ก็คือกด stop นะครับ ถ้าคุณจะให้เป็นแบบนี้ก็เนี่ยครับ ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ คุณตอนแรกมันจะปรับให้เป็น Windows 7 คุณต้องมาปรับเป็นอันนี้ครับ นะ แล้วคุณก็ลองกดตรงนี้ดูนะครับ นี่ครับ มันจะไปอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับ ต่อไปอันนี้ก็ไม่ต้องสนใจมันหรอกครับ นะ ต่อไปอันนี้ครับ อันนี้ก็คือ FPS เอ้ย FPS ที่คุณจะทำนะครับผม ถ้าคุณอยากได้ให้โปรแกรมของ คลิปของคุณนะครับ ถ้าอยากได้ให้มันสวยก็กดอันนี้ อยากให้มันแบบผมใช้อันนี้ก็พอนะครับผม ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาสอนตรงไหนวะ โอ้ตรงนี้นะครับผม คำว่าไอ้นี่ครับ ตอนแรกนะ มันจะเป็นสีขาวมาเลยใช่ไหม แล้วคุณต้องไปติ๊กอันนี้ นี่ แล้วเลือกอันนี้คลิกซ้าย อันนี้คลิกขวา นะครับผม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้ววิธีการติดตั้งผมก็จะใส่ไว้ใต้ลิงก์ description นะครับผม นะ อันนี้ก็เพิ่งไปลงคอมมาใหม่เว้ย ก็อยากอัดก็อัดแม่งเลยครับ นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม และตอนนี้ก็ไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย